สรุปข้อมูลการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ในระดับพื้นที่ 10 งานเด่น 10 ท็อป จังหวัดตาก
ประเภทกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสะแกเครือหมู่ที่ 3 ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ปัจจุบันมีเงินสัจจะและหุ้นอยู่ที่ 29,532,135 บาท มีการปล่อยกู้ทั้งหมด 13 ประเภท มีการจัดสวัสดิการ 6 ประเภท เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเองดีเด่นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2543 และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย 5 ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสะแกเครือ ซึ่งมีการดำเนินการในรูปแบบ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา เน้นการบริหารจัดการลูกหนี้
เรามาดูโครงการ 1 ครัวเรือน 1 สัญญาที่เรานำมาใช้โดยเราได้นโยบายจากพระนำชนนะครับมาสนับสนุน เราก็มาเริ่มกันปี 60 ที่เป็นรูปธรรม เรารับสมัครสมาชิกที่มีความสมัครใจเข้ามาเป็นสมาชิกเราในโครงการนี้ 16 ครัวเรือนก่อนนะครับ โดยมีเงินสนับสนุนจากพระนำชนมาให้ 40,000 บาท เพื่อนำมาประกอบอาชีพนะครับ ให้มาตกลงกันว่าเราจะทำอาชีพอะไรนะครับ ซึ่งแรกๆมาก็ทำคนในชุมชนเขามีอาชีพจักสานหลังจากที่ว่างจากการทำไร่ทำนาอยู่แล้ว เขาก็เลยรวมตัวกันทำอาชีพจักสาน
ป้าก็เลยเข้าหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา แล้วเขาก็ให้ไม่ให้กู้ต่อเพิ่มอีก คือก็ทยอยส่งเดือนละมีมากก็ส่งมาก มีน้อยก็ส่งน้อย แล้วก็ผลที่ได้ก็คือเรารู้ว่าตอนแรกที่เรายังไม่ได้เข้าหนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือน เราไม่รู้เลยว่ายอดหนี้เรามีเท่าไหร่ แต่พอเรามาเข้าแล้วมารวมตัวกันแล้ว คือเรารู้ยอดสูงมาก140,000ทีนี้พอลูกมันเริ่มเรียนจบ เราก็เริ่มทยอยส่งละ มีมากก็ส่งมาก มีน้อยก็ส่งน้อย จนทุกวันเนี้ยปลดหนี้ได้แล้ว